สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งแปดหนึ่งนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระไม่รู้ที่พระเหมามานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะครับ สามารถแคปรูปนะครับ แล้วก็ กดค้นหาใน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมี สมเด็จมาเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งเนื้อขาวนะครับ เป็น พระสมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับ เนื้อขาวแล้วก็ปิดทองมานะครับ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นคราบ ปิดทองเก่ามานะครับ ตรงนี้เป็น รอยแยะนิดนึงนะครับ จะมีรอยแยะตามขอบนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือคราบทองนะครับ เห็นลางๆนี่คือทองนะครับ ทอง หลุดออกไปแล้วนะครับ ก็เหลือปะปลายบนเนื้อพระนะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวย เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นมวลสารตามองค์พระนะครับ มีนะครับ มีมวลสารนะครับ เป็นรูๆนะครับ เห็นนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ตรงนี้มีเอ่อ เป็นว่านดอกไม้ติดนะครับนี่ครับ เป็นจุดๆๆๆๆก็เป็นมวลสารสีดำครับ นี่ครับ เห็นทองติดอยู่นะครับ ยังยังเหลือทองติดอยู่นะครับ ตรงนี้มีก้อนมวลสารนะครับ เม็ดสีเทานะครับ สีแดง สีเทา สีส้มนะครับ นี่ด้านหลังกันนะครับ ยังมีคราบทองติดอยู่นะครับ ส่วนที่เนื้อเปิดนะครับ เราก็จะเห็นนี่ครับ เห็นมวลสารด้านในนะครับ ถ้าเนื้อเปิดออกมาแล้ว เนื้อตรงนี้ครับ หน้าอกนี่ครับ มีมวลสารหลุดออกไป สวยนะครับ องค์นี้สวย หัวสวยนะครับ องค์นี้ผมเอาแบ่งปันนะครับ เบาๆนะครับ เอาเบาๆนะครับ องค์นี้ผมเอา สามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ นี่ครับมวลสาร ขึ้นเป็นหางกระเบนเลยนะครับ เขาเรียกอะไรนะ ผิวหางกระเบน ผิวกระเบนนะครับ เป็นเม็ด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 นะครับ ติดหูคมชัดนะครับ เกศคมนะครับ มือประสานกันนะครับ มือ สังคตินะครับ ชมด้านหลังกันนะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้สวยๆนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับ วัดเกตพิมพ์หูป่าบ่านะครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ องค์นี้นะครับ มีรอยฝนข้างนะครับ ฝน ฝนตรงนี้นะครับ มีรอยฝนตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมรอยฝนนะครับนี่ครับ ฝนเก็บมุมเก็บ ขอบนะครับ ด้านหลังก็มีรอยฝนนะครับ เดี๋ยวลงกล้องปุ๊บจะเห็นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่ครับ เกตชัดเจนนะครับ มีรอยแตกลายงาตาม องค์พระนะครับ ฐานคมชัดนะครับ ด้านข้างนะครับ เราจะเห็นรอยฝนอย่างนี้นะครับ มีรอยนะครับ ด้านหลังนี่ครับมีรอยฝนนะครับ ฝนตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ก็ ช่วงแรกก็จะเป็นแบบ กดมามีรอยนิ้วมือบางองค์ก็ฝนแล้วก็รอยนิ้วมือก็หายไปบางองค์ก็รอยนิ้วมือยังอยู่นะครับ บางองค์รอยนิ้วมือก็ยังอยู่ องค์นี้ผมเอาแบ่งปันนะครับเอาแบ่งปันเลยนะครับองค์นี้ผมเอา หนึ่งพัน พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พิมพ์ประคำรอบนะครับหลวงพ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ หลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับ เป็นพิมพ์ประคำรอบนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับองค์นี้สวยครับ ติดหูเนื้อแตกลายงานะครับ กับหูเราจะเห็นหูนะครับ หูคมชัดนะครับ ฐานเป็นจุดกลมๆนี่ก็มีห้าจุดนี่ครับ ฐานซีซีด้านล่างก็คมชัดนะครับขาโต๊ะนี่ก็พอคมนะครับ มีก็จะมีเม็ด ไข่ปลากลมๆกลมๆนะครับรอบๆเม็ดประคำอะไรครับ ด้านหลังก็เป็นรอย นิ้วมือการกด เป็นเนื้อหามวลสาร เนื้อครับ เนื้ออย่างกับวัดระฆังนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเอาสามร้อยนะครับสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จปกโพนะครับปกโพ โพเก้าเขาเรียกโพเก้านะครับ โพเก้าหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกพระอะไรนะ แม่ธรณีมวยผมนะครับน่าจะใช่นะครับ มีรอยตัดนะครับตัดเครื่องนะครับ ส่วนเรื่องปีการสร้างนี่ผมไม่ทราบนะครับองค์นี้ สวยนะครับมือหน้าหูคมชัดนะครับ องค์นี้ผมเอาสามร้อยนะครับสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหมาบ้านมาจากซับไพวันนะครับองค์นี้ นานแล้วครับ เอามาแบ่งปันนะครับเป็นปี ขุนแผนนะครับปีหนึ่งห้านะผมดูเป็นปีหนึ่งห้านะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับ มวลสารจัดจ้านนะองค์นี้นะครับเดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ จะเห็นหูนะครับหู หูคมมากนะครับนี่ครับ มวลสารนี่ครับ นี่ครับ ฉ่ำๆเลยนะครับ มวลสารจัดจ้านมากนะครับ องค์นี้นะครับ มีตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะปั๊ม เป็นพิมพ์เล็กมานะครับ ขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเอาเอ่อสภาพศึกนะครับ พระสภาพศึกนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ ซื้อหนึ่งมันได้สองนะครับ มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พร้อมกันนะครับ รายการต่อไปนะครับ สมเด็จวัดปราสาทนะครับ ปีศูนย์หกนะครับ เนื้อขาวนะครับ บ้านๆเลยนะครับ องค์นี้ องค์นี้ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมกันนะครับ นี่ครับ มีรอยเนื้อในเนื้อนะครับ วัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ ปลุกเสก วิธีเดียวกับหลวงปู่ทวดนะครับ วัดปราสาทที่ราคาแพงโดดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นพระวิธีเดียวกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เห็นมวลสารตรงมุมนี้หน่อยนึงนะครับ สวยครับ พระสวย พระสวย ตรงนี้พระสวย พิมพ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นของวัดปราสาทนะครับ ปีศูนย์หกนะครับ องค์นี้ผมเอาสามร้อยนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ สามร้อย ผมได้มาสององค์นะ เป็นพิมพ์ของวัดปราสาทคู่นะครับ ได้มาสององค์นะ ผมเอาองค์ละสามร้อยนะครับ องค์ละสามร้อยนะ นี่ครับ ด้านหลังยังก็วัดระฆังเลยนะครับ วัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาองค์นี้เนื้อเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ลงรักมานะ มีรักด้านหลังติดอยู่นะครับ หนาๆเลยนะครับ ด้านหลัง ก็ดูแล้วน่าจะลงรักมาทั้งองค์นะครับ แต่น่าจะหลุดไปหมดละ เหลือแค่ตรงที่บริเวณหนาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าด้านหน้าก็มีเศษรักติดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นทอง ตรงนี้เป็นรักนิดนึงครับติดอยู่ เนื้อตะกั่วนะครับ ไขน่าจะดัน ดันลักให้ร่อนขึ้นมาแล้วก็ ถูกใช้ไปก็เลยร่อนออกหมดนะครับ ตรงนี้คือลักหนาๆที่อยู่ติดติดอยู่กับพระนะครับ ไม่ทราบที่นะ องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่งนะครับ กำลังสวยนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อสำริดนะครับ ลง เอ่อ เป็นพิมพ์ พิมพ์สังกติ ใช่อยู่นะครับ เนื้อสำริดนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เนื้อสำริดองค์นี้นะครับ สำริดองค์นี้นะ ผมเอา สามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ จะมีเม็ดลักติดอยู่ด้านหน้านะครับ เม็ดลักนี่มีทั้งองค์นะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมกันนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นนะครับ เม็ดลัก ทั้งน้อยทั้งใหญ่นะครับ นี่ครับ ในเนื้อนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ มีตามองค์พระทั่วไปนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้มีนะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ องค์เล็กๆจิ๋วๆนะครับ เหมาะสำหรับ เลี่ยมทองเก็บไว้ได้เลยนะครับ ราคาเบามากนะครับ ทองราคาแพงก็จริงนะครับ แต่ไปเลี่ยมองค์เล็กๆแค่นี้ไม่หลักพันแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นองค์ใหญ่กว่านี้ก็น่าจะเป็นหลักหมื่นนะครับ เฉพาะราคาทองตอนนี้นะครับ องค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ